สำหรับใครที่กำลังวางแผนไปญี่ปุ่น และจะไปซื้อรองเท้า On คลิปนี้เราปักหมุดร้าน On ทั้งในชินจูกุ ฮาราจูกุ ชิบูย่า ไว้ในคลิปเดียว พร้อมคูณราคาไทยให้ทุกคนได้ชมกัน สวัสดีจากย่านชินจูกุ เห็นแมวไหมเห็นแมวไหม เห็นแมวไหมเห็นแมวไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปร้าน On ที่อยู่ตรงชินจูกุ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นสถานี JR ชินจูกุนะข้างหลัง ออกมาก็เจอแมวเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ Alpen Tokyo ตึกโน้น ซ้ายมือ ถ้าเดินจากแมวมา เขาซอยจากแมวมาเนี่ยอยู่ตึกอยู่ซ้ายมือตรงนี้ ไป
Alpen Tokyo。我们想向您介绍我们对海外游客的免税程序。之后，请您在一楼
มันตัวใหญ่จังอะตัวเอง
อ้าวมาเสื้อบาสเกตบอลมาเสื้ออเมริกา
大厅旁的免税柜台办理免税。
อ๋อเหรอไม่เห็นมีราคาหมอนี่มีแถมอ้าว
请您携带您的护照和
เท่าไหร่
ก็เท่าเมื่อกี้เท่าไนกี้
收据到一楼自动辅助旁的免税柜台。谢谢。
อ้าวเท่จังเลย ได้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู On กันไปดู On กัน นี่เรามาถึง On แล้ว นี่คู่แรก CloudTec เธอ
จ๋า
18,800 นี่เลยเนี่ย tax free แล้ว อันนี้ CloudTec นะทุกคน
คูณ0.24แล้วกันวันนี้ 4,052 บาท
คุณพระ คุณพระ อันนี้ถูกจริง คู่นี้นี่ถูกมาก เดี๋ยวดูค่าห้าหน่อยดิ ไม่มีราคาอีกเลย
นี่ไงหมูอ้วน15เนี่ย 15,800 3,700 2 บาทคูณ 0.24 นะ
คุณพระ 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 โอ้ อันนี้ข่าวเซิร์ฟ นี่ ดูสิ
นี่ค่ะเงินไทย
เท่าไหร่
เรท 0.24 นะ
โอ้ คุณพระ คุณพระ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน On ที่นี่ถูกจริงว่ะ ราคานี้คือ tax free ด้วย แล้วเราคูณ rate ที่เราแลกมา 24 0.24 ถือว่าถูกมาก แทบทุกคู่เลยถูกหมดเลย จริงๆ ใครที่กำลังจะมานะ แนะนำที่นี่เลย 32,000 32,800 ราคาเท่าในเว็บเลย ไนกี้แพงทุกคู่ ไนกี้แพงหมดเลย เดี๋ยวมีเซลล์ว่านี่ไงอย่างเงี้ยเซลล์เหลืออะไร
16,699 15หรอ
15181เดี๋ยวนะ
3,643 บาท
โอ้สูงไฟ5 3,000แนะนำนะครับสำหรับใครที่มาญี่ปุ่นนะ คุณมาลงชินจูกุ คุณมาที่ห้างอัลเพน ด้านหลังนี่คุณมาที่ห้างอัลเพนโตเกียวด้านหลังผมเนี่ย On ลดราคาบางรุ่นถูก แล้วก็มี tax free ให้อีก 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างถูกมากนะครับ แบรนด์อื่น ไนกี้หรือ Puma หรือ ASICS หรือ New Balance เองก็มี discount ในบางรุ่น แต่ว่า ไนกี้ยังคงแพงอยู่ผมข้องใจอยู่เนี่ยว่าพอคูณ rate เป็นเงินไทย ไนกี้แพงมากที่นี่ โอเคไหม แนะนำนะ มาซื้อ On มาซื้อที่นี่ แต่ว่าบางรุ่นไม่มีแต่มันจะมีรุ่นแบบที่คนที่ติดกันเช่น Cloud 5 Cloud Tech หรือแม้แต่ตัว Surfer ที่นี่ก็มี แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ใหม่ๆหน่อย ที่คนเขาฮิตหน่อยไม่ค่อยมี เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ตอนนี้ออกมาถึงชินจูกุแล้ว นี่ที่ชินจูกุ นี่ตรงนี้เป็นชินจูกุนะครับ ตรงนู้นนู่นเห็นไหมก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเราก็จะเห็นก็อดซิลล่าอยู่ข้างบนโมเดลแกสซอรี่ก็อดซิลล่าตอนนี้4 โมงเย็นนะครับ ที่ฮาราจูกุ ข้างหน้าจะเป็น Apple Store อยู่ข้างหน้าซ้ายมือนะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราจะไปร้าน On กันครับ ไปดูซิว่าคนไทยรุมแย่งรองเท้า On กันที่ฮาราจูกุจริงหรือเปล่า เราจะไปร้าน On กัน จากฮาราจูกุ ตรงนี้เป็น Cat ใช่ไหม ใช่ Cat Street ปะ
The one we were supposed to go to.
เดินจากถนนใหญ่มาได้ นิดเดียวเราก็จะมาถึงร้านออนละแต่ทำไมคนเยอะขนาดนั้น บ้า
จริง จริง
นี่ไม่ใช่ข่าวลือใช่ไหมเนี่ยว่าคนมารอต่อคิวร้านออนเยอะขนาดเนี้ย
เขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เป็น
ทุกคนดู นี่คือคนต่อคิวร้านออน สมคำล่ำลือจริงๆ เขาบอกว่าออน ที่ญี่ปุ่นมีแต่คนไทยมารอต่อคิว นี่ต้องพูดเงียบๆเพราะว่าที่ข้างหน้าเราก็คนไทยเหมือนกัน เรารอตอนนี้อยู่ประมาณ10 นาทีแล้ว
ไม่มีใครเข้าไปแล้วไม่เห็นมีมือเปล่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองดู ก็ นั่นแหละสิ หมายความว่าไงวะ ทุกคนเข้าไปไม่มีใคร มือเปล่ามาเลย
นี่ไงเธอก็ถือถุงอยู่นี่ไงก็เธอก็ถือถุงนี้เข้าไปนี่ไงเราก็ถือขวดน้ำเข้าไปนี่ไง
เออใช่ไหมไม่ต้องมือเปล่าใช่ปะ
เออมือเราไม่ว่าง
คน บ้าจะซื้อรองเท้าหลายคู่
ซื้อไม่ว่าหรอกอ้วนจะกลับไปไง
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ซื้อรองเท้า ประเด็นอยู่ที่เราจะเอากลับไปยังไง ต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มอีกใบปะ
ไม่ซื้อ
แล้วใครจะแบกไปวะ
เออ
ทุกคนเราเข้ามาในร้านออนแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ไป เราขึ้นไปข้างบนกัน ดูซิว่าจะมีไซส์แล้วก็จะมี รุ่นที่เราselect item ไว้หรือเปล่า อันนี้ชั้นบนของร้านนะครับ รุ่นนี้ปะเนี่ย
เหมือนลุงอยากดูลูก จะบอกลุงยังไงล่ะลุงก็ต้องเลือกเองป่ะ เงินลุงป่ะ เธอชอบมากๆแล้วว่า
นี่ ไง Cow Eclipse Which color?
This one.
Oh, that's all three, three and three color. 12 is not.
No.
<laughs> 11.5 is no.
Yeah.
12 is no.
This one.
Okay, let me and the orange.
Okay, let me try on the orange. Yeah. โอ้ เขามีรองเท้าให้ลองตรงนี้เลยนะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ซื้อ On Cloud Eclipse สีขาวมาอีกหนึ่งคู่ จบปิดจ็อบ นี่เราซื้อมาทั้งหมด อันนี้ของฝากนะ ของผมจะมี2คู่นี้ มี On วันนี้พระจันทร์เต็มดวงด้วย อากาศวันนี้เย็น ค่อนข้างเย็น ค่อนข้างเย็นเลย ค่อนข้างเย็นเลย